ปีใหม่นี้ปีใหม่นี้เราจะมาฉลองปีใหม่แตกต่างจากปีอื่นๆ ปีใหม่นี้เรายังเราจะมาเชิญชวนฉลองปีใหม่โดยที่เรายังมีการใกล้ชิดทางสังคม แต่ห่างไกลทางกายภาพ สวัสดีครับพวกเราชาวศิริราชชาวมหิดลและชาวไทยทุกท่านนะครับ เรากำลังจะมาเข้าใกล้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว ช่วงนี้ยังมีช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ผมได้ข้อมูลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรัตนารัตน์ อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งท่านได้รวบรวมตัวเลขที่ผมอยากให้พวกเราได้ดูกันและเราจะช่วยกัน ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกที่เกิดการระบาดระลอกสองของโควิด สิบเก้า ใน เจ็ดสิบห้า ประเทศนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การระบาดระลอกสองรุนแรงกว่ารอบแรกแต่มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่การระบาดระลอกสองนั้นไม่ได้รุนแรงไปกว่ารอบแรกเราจะมาช่วยกันทำให้ประเทศไทย ไหนๆก็เกิดการระบาดระลอกสองแล้วทำอย่างไรไม่ให้รุนแรงผมจะมาชวนพวกเรา ปีใหม่นี้ปีใหม่นี้เราจะมาฉลองปีใหม่แตกต่างจากปีอื่นๆ ปีใหม่นี้เรายังเราจะมาเชิญชวนฉลองปีใหม่โดยที่เรายังมีการใกล้ชิดทางสังคม แต่ห่างไกลทางกายภาพ และขณะเดียวกันปีใหม่นี้อยากเชิญชวนเราจะมาเสริมสร้างความเข้มแข็งของสายใยในครอบครัว ผมชวนทุกท่านนะครับปีใหม่นี้มาเข้าดาว เข้าดาวเข้าสู่ปีใหม่ที่บ้านกัน ชวนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรามาร่วมกันในครอบครัว ไม่ต้องไปเข้าดาวข้างนอกจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับโควิด สิบเก้า แต่ขณะเดียวกันในแต่ละครอบครัวระหว่างที่เราเข้าดาวนั้นถ้าเรานำเทคโนโลยีการประชุมทางไกลเข้ามาช่วย เราสามารถเข้าดาวพร้อมๆกับอีกอีกหลายๆครอบครัวที่เราสนิทกันขณะที่ทุกคนต่างคนต่างก็อยู่กับบ้าน ต่างคนต่างก็เข้าดาวกับครอบครัวของตัวเองและต่างคนต่างก็สามารถเข้าดาวกับครอบครัวของ ญาติสนิทมิตรสหาย เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เรามาลองกันไหมครับและถ้าทำแบบนี้ปีใหม่นี้เราก็ยังสนุกสนานกันได้อย่างเต็มที่แต่ขณะเดียวกันก็ไม่เสี่ยงกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเท่ากับเป็นการช่วยประเทศไม่ให้รอบสองรุนแรงกว่ารอบที่หนึ่ง ผมเชิญชวนทุกท่านนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมขอให้ อานิสงส์จากสิ่งดีๆที่พวกเราทุกคนได้ช่วยกันในเวลาเกือบปีที่ผ่านมาที่ทำให้ประเทศไทยเราผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า รอบแรกมาได้ค่อนข้างดี อานิสงส์สิ่งเหล่านี้ขอให้ช่วยปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านและครอบครัว ห่างไกลจากสิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายเป็นเกราะกำบังป้องกันทุกท่านห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกษัตริย์ในจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ช่วยปกปักคุ้มครองช่วยส่งเสริมให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ที่หวังไว้ โดยเฉพาะยิ่งในปีหน้านี้ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกประการ เรามาร่วมกันCountDownที่บ้าน เสริมสร้างความเข้มแข็งของสายใยในครอบครัว ร่วมกันCountDownที่บ้านแล้วก็ใช้ telemeeting สามารถCountDownกับเพื่อนฝูงหลายๆครอบครัวไปพร้อมๆกัน ขอให้ทุกท่านสุขสันต์กับ เทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ